เนี่ยผมกำลังดูคลิปคนอื่นๆอยู่ ดูคลิปป๊อปแคทอะไรแบบเนี้ย คลิปป๊อปแคทเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย ให้ทุกคนดูนะ นะ Easy Boy <laughs> Easy Boy ดูดีๆนะ ดูดีๆนะทุกคนดูดีๆนะ <laughs> เกเร ดูดีๆนะ โอเคนะทุกคนโอเคนะโอเคนะอะไรก็ นี่ช่อง ก็ด้วยโอเคครับ แค่นี้ครับดูครับดูครับดูนะครับดูนะครับดูนะครับอ่านว่าอะไรครับเตือน เฮ้ย อ่านว่าอะไรครับอ่านว่าครับนี่ช่อง กออุกู นี่ช่องกู นี่ช่องกู โอเคครับ แมวก็ด้วยเออครับเนี่ยครับ แมวก็ด้วยเออแมวครับ แมวก็ด้วยเออมันมีแบบนี้กันเหรอครับ อ๋อนี่ช่อง ต๊ดเหรอครับ ตืดเหรอครับนี่ช่องตืดเหรอครับ ที่อ่านว่าช่องนี่ช่องตืด ขออภัยนะครับที่มันต้องเซ็นเซอร์คำหยาบ คำหยาบคายนี่ช่องตืด ก็ด้วย ด่า TikTok ด่า TikTok TikTok ป๊อปแคทด่า TikTok ป๊อปแคท ไอ้นี่ด่า <laughs> อีด่าไอ้นี่ด่าไอ้นี่นี่ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยเออผมกำลังพิมพ์กับมันอยู่ พิมพ์กับมันอยู่พิมพ์กับมันอยู่จริงๆแล้วผมพิมพ์ ผมพิมพ์ไอ้นี่นะผมพิมพ์ไอ้นี่ไปหาช่องไอ้นี่นี่เนี่ยช่องไอ้นี่ ผมบอกว่าไงเพื่อนไอ้นี่ก็ตอบว่าอ้าวเราเป็นเพื่อนกันเหรอ เรากำลังคุยกันอยู่ไอ้นี่ก็นานแล้วนะ นี่นานแล้วนะ แต่มันเพิ่งมาบอกวันเนี้ย เอ้ย24 นาทีที่ผ่านมา แล้วก็นี่24 นาทีที่ผ่านมาผมก็ด่ามันไปแป๊บนึง ผมด่ามันว่าทำแบบนี้จะไม่มีผู้ติดตามเพราะว่าเขาซื้อคำหยาบกัน ก็พิมพ์คำหยาบกัน ผมพิมพ์ว่าเออนี่ช่อง แนะ ก็ด้วย มันด่าผมนะ ไอ้นี่มันด่าผมนะเออด่าผมเหรอช่องผมนะ <laughs> ช่องผมนะ ช่องผมนะเฮ้ยแมวตาแดงนะ แมวตาแดงนะ แมวตาแดงนะเฮ้ย ไอ้เมื่อกี้มันถือไอโฟนนะมึงแง่แมวตัวนี้มันถือไอโฟนนะนี่มันถือไอโฟนเออไอโฟน โฟนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ไอ้ผมตัดต่อเอานะเนี่ยเออตัดต่อเอา คลิปนี้บอกไว้ดูว่ามันด่าผม เสร็จก็บอกมันไปว่าอู้โอเคแล้วก็หน้ากลับด้านเลยแล้วผมถามมันไปว่าทำแบบนี้จะไม่มีผู้ติดตาม ใช่ตามไปแล้ว ช่วงนี้ผมเก็บตัวในผ้าห่มเพราะว่าอากาศช่วงนี้หนาวมันยังมากแต่ยังเปิดพัดลมอีก โอเคครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ช่องนะครับ ต้องจุดๆนะครับ ดู ดูคนดู ไอ้นี่มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ ไอ้นี่ผม เล็กๆอะไรวะเนี่ย X ตัว X X ตัว X นะ X X อะไรแบบเนี้ย โอเค คือผมอะด่าไปแล้วนะ แล้วบอกมันไปว่านี่ช่องแมวนะนี่ช่องแมวนะแมวตาแดงอย่าลืมไปดูคลิปนั้นด้วย <laughs> แมวตาแดงเคยดูไหมแมวตาแดงแมวตาแดงไม่เคยเห็นเลย แล้วป๊อปแคทตัวเดียว อย่ามาเลยมาด่านะด่านะ เฮ้ยทุกคนดูดิดูมันนะ ดูคนดูเอ้ยกดตรงไหนละ เนี่ย ผู้ติดตาม10 คนและหน้าตาเป็นแบบนี้ คือผมจะไม่ปลดเปลือยนะครับตาของตัวเองนะครับ คือหน้าตาผมมันไม่เป็นแบบนั้นนะคือผมไม่ได้ค่อยเปิดหน้าตาตัวเองนะครับ ผมสัญญาทุกคนไปแล้วนะครับ โกโกวา <laughs> โกโกวามาได้ไง ผมว่าน่าจะ ไอ้นี่แหละคลิปแรก4 เดือนที่ผ่านมาโอ้แรงกว่าอีก อ่ะดู แรงเกินแรงเกินแรงเกินเพลงเนี่ย เฮ้ทำไมเพลงนี้เนี่ย
No, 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 yes.
ก็ยังเด็กอยู่นะก็มีน้องเลยแต่ผมไม่น่าจะอายุ ผมน่าจะอายุ10แล้วนะ อายุ10แล้ว เขาไม่รู้เลยนะผมยังเด็กอยู่นิดหน่อยนะ อายุน่าจะเท่ากันนั่นแหละ ไม่เท่าหรอกไอ้นี่ คนนี้หน้าตาหล่อเอ้ยหน้าตาสวยเกินแต่หน้าตายัง โตเลย น่าจะโตแหละผู้ติดตาม10 คนแล้วบนรูปหน้าแมว เฮ้ย ใครผ่าวะ ทุกคนกดติดตามเขาได้นะ คือผมไม่ได้ด่าอะไรเขาหรอก คือผมแบบใจดีหน่อยๆนะ ไอ้แต่ก็แค่อยากให้เขามาด่าผมคำหยาบแบบนี้ก็บอกดีๆก็ได้ไม่ต้องบอกคำหยาบ เอากดไลค์ให้ตัวเองแล้วแข่งกันแข่งกันเพื่อน แข่งกันมาแข่งกันมาแข่งกันกดไลค์นี่แหละ ไม่ต้องกดให้มันนะมันพิมพ์คำหยาบเพื่อนมันกดให้ตัวเองนี่แหละ ผมไม่รู้เขาเอาภาพของแมวตัวเองหรือเอาภาพของแมวคนอื่นมา คลิปนี้ยาวเลยนะยาวเลยนะ16 นาทีแล้ว เนี่ยทุกคนผมชอบเป็นอาการแบบเนี้ย เวลาผมตกใจเลยนะผมเห็นมึงกับมีคนหายใจอยู่ข้างๆอ่ะ หายใจแบบนี้เลยแล้วก็มีเสียงหายใจ จริง อยู่ข้างๆหูผมจริงแล้วผมกลัวตลอดเลยเวลาเห็นเสียงอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยคุณผมไปเจอที่ผมอ่ะผมไปเจอสไปโนซอรัสอะไรแบบเนี้ยผมเล่นเกมอยู่ใช่ไหมผมเล่นเกมอยู่ ใครไปแตะหัววะ ผมเล่นเกมอยู่ ใช่ไหมเล่นเกมในสอนที่ผมอัดคลิปไปใช่ไหม ทุกคนดูนะคลิปผม นี่คือคลิปผมนะคลิปผม ดู คลิปผม คุณดูคลิป